สวัสดีทุกคนครับ ครั้งนี้ผมมีโอกาสมากางเต็นท์ที่น้ำตกคลองน้ำไหลครับ จังหวัดกำแพงเพชร คลิปนี้ผมจะพามาดูลานกางเต็นท์ที่นี่กันครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง หญ้าที่ลานกางเต็นท์กำลังเขียวสวยเลยนะครับ ช่วงนี้ น้ำตกคลองน้ำไหลก็จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละ 40 บาท รถยนต์คันละ 30 บาท รวมแล้วก็ 110 บาทครับ ค่าเข้ามา 2 คนรถ 1 คัน เมื่อเข้ามาถึงลานกางเต็นท์แล้วก็ต้องจ่ายค่ากางเต็นท์อีก 30 บาทนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงป้ายทางเข้าด้านหน้าลานกางเต็นท์แล้วครับ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติคลองลาน ตอนที่เราขับรถเข้ามาป้ายจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นลานจอดรถครับ ให้จอดไว้ด้านหน้านี้ นี่ครับ และนี่ก็จะเป็นลานสำหรับจอดรถยนต์นะครับ และจอดรถมอเตอร์ไซค์ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในผ่านลานจอดรถมา เราก็จะเจอกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ ช่วงที่ผมมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ เกือบๆจะ 5 โมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้ บรรยากาศก็จะเป็นอยู่ในช่วงเย็น คนก็จะน้อยอยู่ครับ วันที่ผมมา บรรยากาศก็เหมือนฝนทำท่าจะตกด้วยนะครับ ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นบริเวณช่วงทางเข้าด้านหน้านะครับ มีต้นไม้สูงใหญ่อยู่ตามทางเดิน ดูร่มรื่นดีครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆ มองเข้าไปด้านในไม่ไกลก็เห็นเป็นลานกางเต็นท์แล้วครับ เห็นมีเต็นท์กางอยู่ ห้องน้ำก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เดินไปทางซ้ายมือด้านนี้ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันครับห้องน้ำเราสามารถขับรถเข้ามาในนี้ได้นะครับ ทางนี้จะเป็นทางรถวิ่งทางเดียวครับ เพราะว่าเวลาเรามากางเต็นท์เราต้องเอาของมาลงไว้ก่อนครับ ตอนขับรถเข้ามาเราก็เลี้ยวซ้ายตรงป้ายนี้นะครับ แล้วก็ขับขึ้นไป ไปวนออกมาทางด้านโน้นครับ ด้านที่มีรถจอดอยู่ จะเป็นทางวนออกไปหาลานจอดรถครับ เมื่อลงของเสร็จแล้ว เราก็เอารถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถเหมือนเดิมครับ ถ้าต้องยกของจากลานจอดรถมาได้เหนื่อยแน่ครับ เดินหลายรอบด้วย เพราะเอาของมาเยอะ ดีหน่อยที่เอารถขับเข้ามาใกล้ๆได้ ตรงลานกางเต็นท์บริเวณนี้ก็จะอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกนะครับ ผมก็จะกางเต็นท์หันหน้าไปทางน้ำตกครับ ทางน้ำตกจะอยู่ทางด้านในนู้นครับ จะเห็นว่าที่ลานกางเต็นท์นี้หญ้าจะดูเขียวสวยเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝน ป่าไม้ก็จะเขียวชุ่มชื้นนะครับ ช่วงที่ผมไปอากาศก็ยังไม่ถือว่าเย็นนะครับ ออกจะร้อนๆ แล้วก็ลมก็จะนิ่งๆครับ ช่วงเย็นตอนนั้น ผมก็จะกางเต็นท์ให้หันหน้าไปทางน้ำตกนะครับ บริเวณนี้ก็จะได้ยินเสียงของน้ำตกอยู่ครับ กางเต็นท์เสร็จเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปดูน้ำตกกันครับ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าผมเองก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับที่นี่ ตรงลานกางเต็นท์ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าห้ามประกอบอาหาร ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามทิ้งขยะ แต่ว่าที่ห้ามประกอบอาหารผมก็ไม่รู้ว่าห้ามเตาปิ้งย่างหรือเปล่า หรือว่าใช้เตาแก๊สได้ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจครับ แต่ที่ป้ายนี้ก็จะมีโซนประกอบอาหารครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนี้ สำหรับเป็นโซนไว้ทำอาหาร จากนั้นก็เดินเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งครับ ก็จะเห็นป้ายของน้ำตกอยู่ข้างหน้าแล้ว แต่ก็ต้องมาสะดุดตากับต้นไม้สองต้นนี้ครับ เป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่มาก เห็นป้ายของน้ำตกคลองน้ำไหลแล้วครับ ป้ายก็จะตั้งอยู่ข้างหน้าตัวน้ำตกเลยครับ ทางเดินนี้ก็จะมีรอบบริเวณลานกางเต็นท์เลยนะครับ ให้เราสำหรับเดินชมวิวหรือเดินเล่นครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินเข้าไปดูน้ำตกด้านในกันบ้างครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนที่ผมไปน้ำตกดูเหมือนว่าน้ำยังจะน้อยอยู่ครับ เพราะว่าเห็นในภาพรีวิว ถ้าน้ำตกน้ำมีเยอะก็จะมีน้ำไหลลงมาหลายสายครับ จะสวยมาก ก็ถือว่าน้ำตกอยู่ไม่ไกลจากลานกางเต็นท์นะครับ ถ้ามองจากตรงน้ำตกไปก็จะเห็นว่าอยู่ไม่ไกลนะครับ มองเห็นเต็นท์อยู่ใกล้ๆเลย ความรู้สึกเหมือนว่าเราได้มานอนใกล้ๆกับน้ำตกเลยครับ เพราะว่าที่ลานกางเต็นท์เราก็จะได้ยินเสียงของน้ำตกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว พอผมเดินมาดูที่น้ำ ในน้ำก็จะเห็นว่าจะมีปลาตัวเล็กๆว่ายไปมาอยู่ครับ เลยตรงป้ายน้ำตกมาก็จะมีทางให้เดินขึ้นไปต่อครับ เพื่อที่จะไปดูน้ำตกด้านบนครับ ผมก็เลยลองเดินไปดูครับ ว่าจะมีอะไร เดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับ ทางที่เป็นบันไดนะครับ ให้สำหรับเราเดินขึ้นไปครับ ป้ายตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นเส้นทางสำหรับศึกษาธรรมชาตินะครับ ระยะทางโดยรวมประมาณ 1 กิโลเมตรครับ จะมีทั้งหมด 12 สถานีครับ ให้เราเดินศึกษาธรรมชาติ แต่ว่าผมไม่ได้ไปครับ ผมมาดูแค่ทางด้านหน้าน้ำตกครับ ด้านบนนี้เฉยๆ ทางนี้ก่อนที่จะเดินลงไปหาน้ำตกนะครับ จะมีป้ายเตือนบอกไว้ก่อนเลยว่าอันตรายห้ามลงเล่นน้ำ ลักษณะของน้ำตกที่นี่นะครับ ที่เห็นก็คือว่า จะเป็นโขดหินขนาดใหญ่ครับ แล้วก็จะมีน้ำไหลผ่านโขดหินมา ถ้ามีน้ำไม่เยอะก็จะไหลผ่านโขดหินมาเป็น แบบหลายสายครับ ถ้าเห็นน้ำเยอะก็จะสวย แต่ที่มองดูนี้ตรงหินนี้ก็มีความสวยในตัวมันเองอยู่แล้วครับ เราจะเห็นเป็นโขดหินขนาดใหญ่ แล้วก็มี น้ำไหลผ่านโขดหินมานะครับ ก็จะดูสวย จากลานกางเต็นท์ถ้าเราจะเดินไปห้องน้ำก็อยู่ไม่ไกลครับ เดินขึ้นมา ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาด้านหน้าก็จะถึงห้องน้ำครับ นี่ครับห้องน้ำ ก็จะแยกระหว่างชายหญิงครับ ตอนนี้เรามาดูห้องน้ำชายกันครับ เดินเข้ามาก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าอยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา เข้ามาขวามือ2ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะแบ่งเป็นฝั่งละ4ห้อง ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำครับ น้ำไหลแรงปกติครับ ถือว่าโอเคดีครับ ส่วนฝั่งซ้ายอีก4ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ สะอาดดีครับ มาถึงช่วงบรรยากาศตอนกลางคืนครับ ที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวครับ มีไฟส่องสว่าง ไฟทางเดิน บริเวณรอบๆจุดกางเต็นท์เลยครับ เวลาที่มาเข้าห้องน้ำ มาอาบน้ำตอนกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวครับ ไฟบริเวณห้องน้ำสว่างมากครับ ไม่น่ากลัวเลย อุณหภูมิในช่วงตอนกลางคืนก็ยังไม่หนาวครับ แต่ก็จะมีลมเย็นๆพัดผ่านตลอดครับตอนกลางคืน แต่เวลานอนอยู่ในเต็นท์ก็ต้องพึ่งพัดลมครับ แต่พอถึงช่วงดึกๆอากาศก็เริ่มเย็นสบายขึ้นแล้วครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปการพามาชมลานกางเต็นท์ครับที่น้ำตกคลองน้ำไหล ก็จะประมาณนี้ครับ ที่พามาให้ดูกัน ตอนนี้ผมก็เก็บของเก็บเต็นท์เตรียมตัวเดินทางกลับครับ จะเห็นได้ว่าชาวเต็นท์ข้างๆเขาเก็บเต็นท์กลับกันหมดแล้วนะครับ ทริปนี้ก็โชคดีหน่อยครับที่ไม่เจอฝนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ